ทุเรียนราชาผลไม้กลับกลายเป็นทุเรียนติดอันดับ สิบเจ็ด อาหารน่าขยะแขยงที่สวีเดนซะแล้วครับ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ไปดูกันครับ ทุกคนครับ อินสตาแกรมของอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับ ด้านท่องเที่ยวในสวีเดนเนี่ยเขาได้โพสต์วิดีโอเผยให้เห็นบรรยากาศภายในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ในเมืองมาโมประเทศสวีเดน ที่รวบรวมเอาเมนูอาหารที่ดูน่าขยะแขยงที่สุดในโลกเอาไว้ วิดีโอของคนนี้นะครับมีการเข้าชมกว่าหกล้านเจ็ดแสนครั้ง ชาวเน็ตหลายคนก็ประหลาดใจที่มีอาหารจากประเทศของตนเองเนี่ยปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้วย และเมนูที่ทำชาวเอเชียถกเถียงกันเป็นอย่างมากก็คือทุเรียน เพราะหลายคนเนี่ยมองว่าทุเรียนเนี่ยมันไม่ได้น่าขยะแขยง จนจะต้องมาใช้คำว่าน่าขยะแขยงกับมันนะครับ มีหลายคนที่ชื่นชอบทุเรียน จึงได้ชื่อว่าเป็นผลไม้ที่ยอดเยี่ยมในเอเชียราคาแพงด้วยนะครับจัดอันดับทุเรียนแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นบาปนะครับเขาบอกแบบนี้นะครับ โดยเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์นี้นะครับจัดทุเรียนอยู่ในอันดับ สิบเจ็ด แล้วก็มีคำอธิบายว่าทุเรียนถือเป็นราชาแห่งผลไม้ และขึ้นชื่อในเรื่องของกลิ่นฉุนรุนแรง บางคนคิดว่ามันหอมหวาน ในขณะที่บางคนก็คิดว่ามันมีกลิ่นเหมือนหอมหัวเน่า หรือถุงเท้าที่ไม่ได้ซัก หรือฝูงแมวที่ตายแล้ว โอ้โหมันเปรียบเทียบไปขนาดนั้นกันเลยเชียวนะครับ การกินทุเรียนเป็นสิ่งต้องห้ามในการใช้ระบบขนส่งสาธารณะและโรงแรมหลายพื้นที่เออเพราะมันกลิ่นแรงจริงๆนะครับ พิพิธภัณฑ์อาหารขยะน่าขยะแขยงเนี่ยนะครับที่นี่เนี่ยเขาบอกเปิดมาหลายปีแล้วด้วยนะครับได้รับการปรับเปลี่ยนโฉมมาจากโรงฆ่าสัตว์เก่า จุดประสงค์นอกเหนือจากการรวบรวมอาหารที่น่าขยะแขยงจากทั่วทุกมุมโลกแล้วอย่างมุ่งเน้นให้ผู้เข้าชมตั้งคำถามถึงรสนิยม และความรู้สึกที่คนเรามีต่ออาหารจานหนึ่ง เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าความคิดเหล่านี้จริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับบริบททางวัฒนธรรมและสังคม อาหารบางอย่างที่เรามองว่าไม่น่ากินอาจเป็นของอร่อยสำหรับคนในอีกพื้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งในคนดูแลพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาบอกว่าความรู้สึกน่าขยะแขยงเนี่ยถูกกำหนดตามความรู้สึกของแต่ละคน เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเราโตมากับอะไรนะครับเหมือนการปลูกฝังวัฒนธรรมนี่แหละ ถ้าเราชินกับอะไรเราก็จะไม่รู้สึกกับขยะแขยงกับชิ้นชิ้นนั้นนะครับ แต่อาหารที่นำมาจัดแสดงมีมากกว่า แปดสิบ ชิ้นนะครับก็มีพวกชีสเน่านะจากซาร์ดิเนียสนะครับซึ่งก็คือชีสนมแกะที่ภายในมีรูพรุนแล้วก็เต็มไปด้วยหนอนนะครับอุ้ยแล้วก็อาหารขยะแขยงอีกมากมายเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราไปเจอแบบนี้เราก็ต้องบอกว่าขยะแขยงเหมือนกัน แต่คนที่เขาชินและคนที่เขากินได้เขาก็บอกว่าอร่อยนะครับ เหมือนกับใครเคยกินถั่วเน่าที่ญี่ปุ่นไหมนั่นแหละถั่วเน่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่ามันอร่อยบางคนเขาก็บอกไม่อร่อยแต่คนญี่ปุ่นเขาก็กินกันเป็นธรรมดาของเขานะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้รอบตัวเรานะครับ ว่าแบบนี้มันมีด้วยนะครับ